สวัสดีค่ะซานินะคะ ถ้าพูดถึงสงกรานต์นะคะ เพลงที่ซานิได้ยินบ่อยมาก คือจำชื่อเพลงไม่ได้แต่ร้องให้ฟังแล้วกันนะคะ วันนี้ เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้าน ได้ยินบ่อยมากนะคะ คือพอพูดถึงสงกรานต์ปุ๊บเพลงนี้นี่ลอยเข้ามาไปเดินห้างไหน ไปที่ไหนเขาก็ต้องเปิดเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงแบบเอกลักษณ์ของไทยนะคะ รักษาวัฒนธรรมไทยมากนะคะ ค่ะก็สำหรับวันสงกรานต์นี้นะคะ ใครที่เดินทางนะคะ กลับบ้านนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆในช่วงปีใหม่ไทยนะคะเอ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รักษาวัฒนธรรมไทยในการเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนะคะ อย่าแบบว่าไปมือไวปะแป้งใครหรือว่าผู้หญิงก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็สุภาพด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
หญิงชายชื่นชม